ลองชิมดู สวัสดีค่ะ ง่ายๆสไตล์แป้นมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำข้าวผัดหมูนะคะ ใส่ต้นหอมนะคะ ใส่ไข่ ทำง่ายๆหนึ่งมีข้าวนะคะ มีหมู มีกระเทียม มีต้นหอม แล้วมีไข่นะคะ เราสามารถที่จะทำเอาไว้ขายได้ หรือว่าทำให้ทุกๆคนกินได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมันลงไป ตามด้วยกระเทียม ใส่หมูค่ะ ตามด้วยไข่ ผัดไข่ให้สุกก่อนนะคะ หมูสุก ไข่สุก มันจะได้ไม่เหม็นคาวค่ะ และจะได้ไม่ต้องติดกระทะด้วยนะคะ ข้าว น้ำตาลไปนิดนึงค่ะ ผงชูรสนิดนึง และซอสซอสถั่วเหลืองค่ะ สูตรเรานี่จะใส่แค่ซอสถั่วเหลืองไม่ใส่ซีอิ๊วไม่ใส่น้ำมันหอยนะคะ ผัดข้าวให้แห้ง ตามด้วยต้นหอม คลุกแป๊บเดียวเสร็จแล้วค่ะ ตามด้วยพริกไทยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวผัดค่ะ ข้าวผัดต้นหอม ข้าวผัดที่ใส่หมูนุ่ม แล้วก็ไข่ หอมไข่นะคะ แล้วก็มีต้นหอม เท่านี้ก็อร่อยแล้วค่ะ ติดตามด้วยนะคะ ง่ายๆสไตล์แป้น บาย ไปกินแล้วค่ะ อืม ลองชิมดูใช้ได้ ขายได้ค่ะ